หนึ่งในเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวเคยได้ยินน้ำผลไม้ระเบิดไขมันไหม
ไม่เคยอ่ะ
อะไรอ่ะเราบางทีเราไม่เคยนะแต่คน
จริงเหรอ
ค่ะ
ต่างจังหวัดเขาบอกเขาเคยมาก
ระเบิดอะไรอ่ะ
น้ำผลไม้ระเบิดไขมันนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกามีอย.รับรอง 30 ประเทศทั่วโลกจดทะเบียนอย.ในหมวดอาหารไม่ใช่ยาสามารถรับประทานได้ไม่จำกัดปริมาณยิ่งทานในปริมาณมากยิ่งเห็นผลเร็วยิ่งขึ้น
ฮะ โอ้ย
อันนี้เป็นคำโฆษณาของเขา
ค่ะ
ฉลาดซื้อเอามาลงไว้นะคะเภสัชกรพานุโชติทองยังค่ะบอกเลยบอกว่าไม่กี่วันนี้เพื่อนฝูงหลายคนได้รับอีเมลจ่อหัวเรื่องนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเป็นน้ำผลไม้ Maqui berry
มากี้เบอรี่
อ๋อ Maqui berry
Maqui berry แล้วเขาก็อธิบายว่า Maqui berry มีส่วนผสมของผลไม้ที่สำคัญนะคะมีแร่ธาตุในน้ำว่านหางจระเข้มีประสิทธิภาพ
โอ้
ผลไม้นี่เขาบอกว่าค้นพบในพวกแอฟริกาทวีปอเมริกาใต้ขออภัย
ดูดีทุก
อ๋อค่ะ
เต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่างจากผลไม้อื่นๆในโลกเพราะว่ามากี้คือการผสมผสานของทุกอย่างอย่างลงตัว
อย่าง อืม อ
โอ้โหโฆษณายาวเหยียดเพราะว่ามันเป็นลักษณะของอีเมลนะแล้วก็
ืม
ค่ะ
forward ต่อๆกันมาทีนี้เขาจะบอกเลยว่ามันน่าเชื่อมากเพราะบอกเลยว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงสุดในโลก ป้องกันความเสี่ยงต่อภาวะมะเร็งโรคความเสื่อมของเซลล์อวัยวะต่างๆในร่างกายและเวลากินเข้าไปเนี่ยนะจะช่วยลดน้ำหนัก1ขวดลดได้ 1-2 กิโลกรัม
โอ้บอกขนาดนั้นเนาะ
โอ้บอกขนาดนั้นแล้วบอกด้วยว่าเนี่ยยิ่งสำหรับผู้ที่มีสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกายมากๆเนี่ยยิ่งดีอะไรต่างๆพูดไปเยอะเลยทีนี้เภสัชกรพนุโชติก็เลยบอกว่าแหมเขาก็เขียนด้วยนะว่าเฮ้ยมันมีหมายเลขอย.
อืม
บอกหมายเลขอย.มาเสร็จสับเลยยาวทีเดียวอันที่จริงนะคะเขาบอกว่ามันมีหลักง่ายๆฝากเลยว่าเราจะดูว่ามันเป็นของจริงของแท้หรือเปล่าเนี่ย
อืม
ให้ดูว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยก่อนอื่นดูว่าเป็นอาหาร หรือว่าเป็นยา
อ๋
ให้ดูก่อนว่าเป็น
อ่า
อ
อาหารหรือถ้าเป็นยาจะมีเลขทะเบียนยา
ค่ะ
อ่าใช่
นะและถ้าเป็นอาหารจะมีเลขสารระบบอาหารซึ่งอยู่ในเครื่องหมายอย.
ค่ะ
อ๋อ
ที่สำคัญก็คือถ้าเป็นอาหารจะไม่มีสรรพคุณทางการรักษาโรค
ค่ะ
ทีนี้น้ำผลไม้ระเบิดไขมันมีอย.
อืม
ถูกไหมแต่ดันมีสรรพคุณในการรักษาโรค
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านบอกว่าส่งไปให้อย.ตรวจสอบแล้วค่ะ
อเข้าใจละ ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นยังไงเพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยจะได้คำตอบแล้วเอ๊ะยิ่งกินมากยิ่งเห็นผลอะไรเงี้ยจริงหรือเปล่า
คือขึ้นทะเบียนอย.เป็นอาหารแต่มันมีสรรพคุณเป็นยา
อืม
นี่ไง
ค่ะ
เออ
มีทั้งป้องกันความเสี่ยงต่อภาวะมะเร็งโรคความเสื่อมของเซลล์กระดูกเขาเลยบอกว่าเวลาจะดูว่ามันเป็นอะไรเนี่ยให้ดูว่าเป็นอาหาร
แปลก อืม หรือยา
หรือว่าเป็นยาถ้าเป็นยามีเลขทะเบียนยาถ้าเป็น
อืม
ค่ะ
อาหารมีเลขสารและระบบอาหารหรือเลขอย.
ค่ะ
อืม
นะคะขอบคุณด้วยฉลาดซื้อค่ะ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตไปพักสักครู่นะคะ